อันนี้มา มาฟังวัฒนธรรมการกินของแต่ละจังหวัดเนาะบัดนี้เนาะ
เนี่ย
ในพาข้าวนี่แต่ละจังหวัดก็บ่คือกันเดะ
บ่คือกัน
นะครับ
เออ เว้าเรื่อง เรื่องป่นกันน่ะครับ ป่นทางนั้นเป็นจั่งใดครับ
อืม
ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ครับผม
ครับ แม่ผมเฮ็ดป่นเด้อเทื่อ
อ๋อ
ใส่เฮ็ดจนเต็มถ้วยเต็มจาน
บ่มีคำว่าแห้งพร้อมอีก
น้ำกินบ่มีจ้ำอย่าคุยป่นอย่าคุยป่นเขาบ่เคยหามาจักเทื่อว่าซั่น
อืม อืม อืม
เอาช้อนตักซดยังบ่ทันเบิดอยู่
ฮ้วย
ซดแล้วซดอีกก็ยังบ่ทันเบิด
มันแม่นป่นอยู่บ่
กินได้
คือสิได้ช้อนตัก
อืมก็คือกัน
บัดมาทางบ้านเราเด้บัดนี้
เป็นแคน
ค่อยๆจ้ำครับ
มันเปลี่ยนมีหลายคนสิกินกัน
มันสิเบิดติ
แนมหน้า
ยอม อย่าคุย
แนมหน้าเจ้าบ้านว่าอู้เขาสิเขาสิว่ากูบ่เนาะคันเราช้อนตักไปนี่ตักเลย
ยอมในบักละ
มันสิเบิด สิเบิดของเพิ่นบ่เนาะว่า
อย่าคุย อย่าคุย
อย่าคุยปนบ่ละ
จำเอาจำเอา
ตามหมอเยอะๆเอา
มึงสิโปมกับมูแท้มึงคุยกับข้านี่
อืม
คู่กันไปเลยอืมจำเอาจำเอาอย่าคุย
คืออะไร เขาสิไปบอกแล้วเขาเขาบอกกันสิขึ้นในนิทานกล่อมละ
เอาเลยใช่
เก่งกันเว้ย
อยู่ที่ไหนคุณ
ที่จ้ำก็เพราะว่ามันมีน้อยนั่นล่ะเออ
นะครับ
มันมีน้อย
ก็จะจำ ก็จะจำคุยก็บ่ได้เพราะว่า
อืม อืม แม่น มันสิเบิด
อืมคุยมันสิเบิดไว
ผู้อื่นสิบ่ได้กิน
อืม
ไม่มีบริกิน
ครับ
มีทางสุไอ้ทางอันสุรินทร์บุรีรัมย์กับเมียนทั้งคนน่ะ
เออ เป็นจั่งใดบัดนี้
พอเวลาเฮ็ดปนปกติลาวเขาเฮ็ดปนแห้งเนาะ
อืมเขาจะ
อืม
แต่เป็นน้ำก็เอาจอยน้อยบ่
ต้มน้ำ
ครับ
หลาย
นะ
อืม ๆ
แต่นั่นหลักการเขาคือว่าปนเขานี่แต่เขียนปนกะทิเด้อแต่มันมีอยู่ในนั้น
ป่นกะทิ
ปนกะทิ
เป็นจั่งใดป่นกะทิบัดนี้เอ้า
ต้นกะทิ
กินนะกายยังไงคือกับไอ้ขนมกินเหล้าบ้านเฮาเองล่ะ
อืม
โอ
แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำห้ลาย
โอ
อืม
แต่สิเป็นแข็ง้อยู่นั่นแล้วก็ใส่กะทิคือน้ำยากะทิเลยแต่มันแข็งสิเป็นแข็ง
ครับ
โอ้ เป็นจั่งใดช่างเป็นได้กินป่นกะทิ
นี่ลักษณะปกติ วิธีการเฮ็ดคือจังปนบ้านเฮานี่ล่ะใส่เนื้อปลาใส่เนื้อหยังกันแค่เพิ่มกะทิเข้าไป
อืม มีเนี่ย อืม
เฮ็ดแข็งเฮ็ดคือจังน้ำยาขนมจีนเลยแต่ว่ามันสิแข็งแข็งแต่สามารถกินกับลวกผักผักกระเดาอู้แห่งแซ่บครับ
อืม อืม อืม
รสชาติแซ่บหวานเผ็ดหอมมัน
อืม อืม
สามารถใส่ซ้อนตักออกมามีคำว่าห้ามคุยห้ามหยังเว้ย
แต่ตึกแต่ตึกมันมีอย่างโรงมั้ยอะไรคล้ายๆกับเขาเขาเรียนอย่างว่า
อืม
คือเป็นภาษาเขมรคล้ายๆกันอะพริกน้ำพริกมันเป็นน้ำพริกอ่ะ
อืม
อืม
น้ำพริก
มันคือน้ำพริกอ่ะปนก่อนห้องเขาเอิญปนแต่มันก็คือน้ำพริกคือมัน
มันบ่กินปลาหัวปลาให้มันก็บ่กิน
มันเยอะ มันสามารถใส่หลายๆอย่างครับมัน
แต่มัน
เนี่ย
มันสามารถหลายได้ไหม
เนี่ย
มันคือแบบต่ำมา
อืม
แต่ขนาดสมประจอมนี่เห็นว่าเขาเป็นประจอมปลาหน่อยซื่อๆเห็นว่า
เอาเจาะ อืม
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 อยู่เขมรมันยังยังสามารถเอาพริกได้อีกเด้
บ่ด่ามันจะว่าบอกหัวปลาดุกให้มันบ่กิน
อ้าว
เฮ็ดคือจะปนได้อีก
มันจะกินนี่นะ
อืม
เอาบักพริกเอาอย่างมาเผามาเจียวหอมแดงมา
โอ้
กินน้ำทางรถอหย่าง
จีจีตำตำตำ
อืม
ใส่ปลาจอมนี่มาเป็นแท่ปลาแดกให้เป็นปนปลา
อืม
สร้างปาก
จอมอีก
โอ
น้ำไม่ห้ลายเอาเจาะหลายใส่ประกอบจังสิเพิ่มขึ้นอีกก็ได้
เอาเดี๋ยวมาพี่อันนี้หัว
โอ้
เอาล่ามาเชื่อมต่อทั้งคุยทั้งจำได้หมดอีก
ปลาดุกคืออยู่นี่
กินกับข้าวเจ้าบ่ครับบัดนี้
แม่นครับกินแต่ว่ากินข้าวเจ้า
เขาสวยโอ้ใช่ใช่ผมว่าเหตุผลหนึ่งเพราะว่า
เออ เอา
ของผมรู้แล้ว เหตุผลหนึ่งเพราะว่าผมกินกับข้าวสวยแน่นอนเลย
เป็นหยังคือ
แม่น
อืม
ผมกินกับข้าวเจ้า มันก็เลยต้องมีน้ำหลายๆ
อืม
แล้วก็
อืมแม่น
แล้วผมก็ตักราดไง แต่
เออ
แม่น
ว่าถ้ามีเขากิน
ข้าวเหนียวเหนียว
กับข้าวเหนียวผมก็เลยต้องจำทีละหน่อย
แม่นมันก็ต้องจ้ำ เออ
ผมรู้แล้ว
บ้านเฮามันบ่กินข้าวเหนียว
เออ
บัดทีนี้ผมไปกินข้าวเจ้าอยู่บ้านเล่าวเขาเฮ็ดน้อยๆน่ะ
เออ
เขาสิตักมาหาดเบิดมันก็
แม่น
เกรงใจเขา
สิงตาเบิ่ง
เออ
เออ
โอ้หมอนี่
มันก็ต้อง มัน
หมอนี่
ซ่องซ่อง
ก็เชียงตา
ซ่องซ่องเลย
เสียงตาน้อยใจอยู่แล้ว
เออ โอ้
หมอนี่มันคือตักหลายเด้เขาสิว่า
หมอนี่ห่วง
คุยคุยปนกี่ปมเลย
อาหารแปลก ๆ ทางนั้นมันมีหยัง อาหารแปลก ๆ อะ
อังเก็บบล็อก
หือ
หรือว่าบ้านลาวเขาเรียกว่ากบยัดไส้
อืม
กบยัดไส้
กบยัดใส่
จะใส่
เอาหยังยัด
ตะไคร่
แม่นครับเครื่องเทศเครื่องอะไรให้
อ๋อ คืออ้วกกบนี่บ่ครับ
อืม
กบทรงเครื่อง
อ่ากบทรงเครื่องหรือว่า
เออ
อืมอา
อ้วกกบแม่น
ใส่อ้วกกบ
เออคล้ายๆอ้วกกบ
อืม
แต่ว่าคือ
เมนูที่ผมมักเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยมันจะเอาเนื้อกบมาเขาสิจังซี่ว่ามีกบสองตัวกบตัวหนึ่งเสียมาฟัดแหลกๆ
ครับ
โอ
เพื่อสิปรุงเป็นเครื่องมันเอา
้
อืม
อย่างที่ของกบตัวหนึ่งเสียเอาข้างในออกเบิด
อืม
ครับ
อืม
ให้เอาหนังออก แล้วเพื่อสิเอากบอีกตัวหนึ่งที่ฟักไว้แล้วที่เครื่องไปปรุงเครื่อง
เออ ก็ดีเดะล่ะเป็นตาแซ่บอยู่ อืม
เอาไปยัดใส่ข้างในนั่น
อืม
อืม
เอากะทิชะโลมหรือคอยยา
กะทิอีกแล้ว เป็นหยังคือใส่แต่กะทิ เป็นหยังคือจิใส่
ผมคิดว่าวัฒนธรรมมันมา
อืม
ทั้งทั้งคุณบักเผาไหล
จาก
บ่
มันมาจากเขมรเลยมันมาจากเกี่ยวเกี่ยวกับขอมกับไทยกลาง
อ๋อ
เขากินแกง
เออๆ
อยุธยาไหม
กันอยู่
เออ ๆ ๆ
สังเกตว่าอาหารของ
เขาเชื่อมโยงกัน
เขมร อีสานใต้บ้านเฮานี่มันสิคล้ายกับอาหารภาคกลาง
อืม
กลาง
เขา
อืม
จริงๆ
เชื่อมโยงกันในยุคนั้นไง
กินเลยปะ
แม่น
อืม
อย่างเช่นภาคกลางมีแกงแกงเทโพเทโพบ่ครับ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวขึ้นไปอยู่
ครับ
ที่มีกะทิเบสเป็นหลักอยู่นี่ก็อยู่อีสานใต้ก็มีคือกัน
อืม ๆ แกงเทโพคือกัน
แม่นแต่ว่าบ่แม่นเขาบ่ได้ว่าเทโพ
อืม
เป็นคือจังแกงพะแนงบ้านเฮาเลยเนี่ย แต่ว่าใส่ผักยังหลายคือกัน
อืมอือ ๆอืม
แต่ทุกเมนูสิต้นเบสขึ้นด้วย
อืม
กะทิ
ว่ามีกะทิแหละ
มีกะทิพะโล้นี่เรื่องเองครับ
อืม
พะโล้นี่
แล้วหลวกก็แทรกกันที่นะคะ
อืม
บ่แม่น หมายถึงว่า เอาเอายังไงหนึ่งสี่หนึ่งสี่ขอจะยังไงเด้อ
อืม
จะงานบุญบ่จังหน้าบ้านเฮาแน่นอน
อา เออ
เมนูหลักนี่สิมีผัดหมี่
เออ
แม่นครับ
อ่าลาบหมู
ครับ
อืม
อ่าก้อยเนื้อบ่ได้บ่ขายแท้
เออ เออ
แล้วก็แกง
อืม
ออมอย่างอย่าง
แม่นแม่นครับ
อืม
แต่อยู่สุรินทร์ก็สิมีด้วยกัน
อิหยัง
สิบ่มีผัดหมี่เด้บัดนี้
ไอ้ห้อง ยับมากนะ
ผัดหยัง
สิกลายเป็นปอเปี๊ยะ
อืม
โอ้
เป็นเมนูแรกเขา
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอด
คือเป็นจั่งซั้น
เป็นปอเปี๊ยะทอดงานบุญบ้านเฮาเนี่ยปกติบุญบ้านเฮาลาวนี่ผัดหมี่สีชมพูมาครับ
มัน ครับ
อันนั้นสิเป็นปอเปี๊ยะทอดมาลงก่อน
อืม
ตามด้วยพะโล้แล้วก็แกงอิหยังสักอย่างหนึงที่เป็นกะทิบ่พะแนงก็เป็นอ่าแกงเขียวหวานที่เป็นกะทิที่มีตอนนั้นมาว่างไว้อีกประเด็นนี้
อืม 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 อืม
เป็นต้มจืดผักกาดดองลาวไม่กินยังบ่ต้มจืดผักกาดดอง
โชว์นะ
บ่ นั่นแหละงานบุญน่ะนะเดี๋ยวว่า
อันว่าลาวนี่ญ้อ
นี่
ใส่
เดะ ญ้อญ้อญ้อ
ใส่ซี่โครงหมู
แอน
ญ้ออันนั้น ญ้อ
หน่อไม้จังซี่เหรอคันบ้านเฮาเอามาแกงเป็นหน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อใส่ยานางนั่นบ่
เออ เออ
อืม
เออ
นี่นั่นบ่ครับ
ใส่หยังเฮ็ดหยัง
เอามาต้มจืด ต้มจืดหน่อไม้
โอ้
ใส่กระดูกหมู
อืม
เอาที่แหละไปคิดมันมาทำยังไงกันเนี่ย
อืม
ปกติคันลาวบ้านเฮานี่โอ้ยแกงหน่อไม้เด้อใส่ข้าวเบื่อใส่
แปลกเนาะ
อืม
ยานาง
อืม
เฮ็ดเป็นแกงเปื้อแกงหยังก็ว่าไปโลดแต่อยู่นั่นบ่
อืม
อืมไม่ใช่
คันได้หน่อไม้มาจังได๋ปุ๊บต้มจืดใส่
อะไรเมื่อกี้ใส่ไก่
ต้มจืด
หน่อไม้ใส่ไก่
อืมต้มจืดใส่หน่อไม้หรือว่าสิผัดหน่อไม้สดใส่
อืม อืม
ไก่ใส่หยังผัดเผ็ดสิใส่กะทิพร้อมนี่นะ
ครับ
อืม
มันเป็นเมนูจังซั่นไปอีก
โอ้
แม่ข่อยพาเฮ็ดแตะกี้ยามใดยามนั้นโลดบ่ต้องไปสุรินทร์บอกไทยแล้วฟังหน้าบ่ฮู้เรื่องเลยบัดนี้ก็มีแท้ๆ
อืม อืม
ต้องพูดไทยใช่ไหมครับ
แม่น
โอ้ ไทยกับเขมรอย่างเดียว
ไม่ใช่ละ
นี่จังยินแปลกจังบิวอยู่ในเมืองนี่แต่กี้เทกันบ่ได้หมู่หมู่พ่อหมู่ลาวนี่ฟังลาวบ่ฮู้เรื่องเลย
อืม
อืม
ฝากหลาย
เพราะว่าเขาสิเว้าไทยกันหมดเลย
อืม
เขา
ใช้ภาษากลาง
ภาษาบุรีรัมย์จะเป็นคล้ายๆโคราชนะ
แล้ว เออ
ไทยเด้อไทยลา
เอาไร ทำไรนี่คนบุรีรัมย์แท้ๆเลย
เออ
อืมไทย
เออ
ภาษาบุรีรัมย์แท้ๆคนเข้าใจว่า
เด้อ
ๆอืม
เขมรสิหลายมันวะ
อืม
เออ
คนบุรีรัมย์เขาพูดเรื่องๆนะ
ไทยเด้อ
เรื่องเออ
พูดเหมือนโคราชเลยครับ เหมือนนางรองอะไร
ไทยเด้ง ไทยเด้งฝั่ง
คนนางรองเขา
อืม
โคราช
พูดใช่ครับ
อืม อือๆ
ฝั่งโคราชฝั่งโชคชัย
มันจะ มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
อืม
คนบุรีรัมย์พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้อย่างนี้
อืม นางงี้
ประมาณ
อื
คนบุรีรัมย์พูดอย่างนี้
ม อือ
ออกสำเนียงไทยเดิม
คนใน
นี้
อ๋อเออ
เมือง
แล้วก็เพิ่มรอเรือเข้ามา
อืม
เออ อ้าว บัดนี้สิถามว่าเป็นหยังคือ
ใช่ครับ เอาไรอะไรนะ
เป็นหยังอีสานใต้นี่คือมีแต่ ร เรือหลายแท้
ถามอะไร
มันมันเพิ่นเป็นอิหยัง มันมันด้วยอิหยัง
ฮะ
อยู่ใกล้เขมรครับผมคิดว่า
บ่
ผมว่าคู่ภาษาไทยเขาเข้มแข็ง
เขาซอยกูเราเรื่อย
เรื่องเลย ภาษาไทย
สอนให้
โอ้
กับแก
สอนให้ไอเราเรื่อยถูกต้อง
โอ้เออ
คู่ภาค
ๆเออ
ทางอื่นเขาบ่ใส่ใจไง
ๆ เออเนาะ
แต่บ้านผมมันใส่ใจ
โอ
รอเรือต้องเป็นรอเรือ
้ ล ลิง ต้องเป็น รลิงใช่ไหม?
รอริงก็ต้องเป็นรอริงเพราะริงก็นั่งอยู่ในเรือครูเขาตั้งใจ
โอ้ ว่ะ อืม
ใครก็ไม่รู้บอกว่าผมเป็นคนเขมร
คุณรู้ไหม
ผมไม่ได้เป็น
อาจารย์เขาตั้งใจ
มัน มันแปลกใจอยู่นะ แบบชื่อหมู่บ้านชื่อหยังนี่ก็ต้องมี ร เรือเข้ามาเกี่ยวข้องโลดอะนะ
งานครับ
ขี่รถไปนำทางนี่ เออ อิหยังวะ
ที่ยังอยู่บนบ้านแหละกูมันตั้งใจเลย
ครูเข้มแข็งของภาษาไทย
แข็งไงรอเรือ
อืม
รอริง
เพลงแต่งภาษาไทย
ทำไมมึงพูดไม่ชัดเกือบถามเพื่อนผม
อา เออ ๆ
ไปอยู่ไหนเนี่ยโรบินสันโรบินสันมึงไม่ถามทำไมมึงพูดไม่ชัดครูมึงไม่สอนให้พูดภาษาไทยนี่ยี่กูภาษาไทยกูก็พูดแบบนี้แหละสอนกันเลยจังไงล่ะภาษาไทยกูก็พูดอย่างนี้
เพื่อนเห็นเห็นเขาบอกดูดูยี่ยี่นี่ยี่แปลว่าหยังคำบ้านเขาก็เอ้าจังสิบ่ค่ะ
มันอุทานแม่อุทานเลย
แมน ทำบุญท่านซื้อ
อืม
ยี่เนาะอิหยังแบบเอ้า
กูว่าก็บ่แปลกใจดอกมึงสิบอกชัดเนี่ยกูภาษากูภาษาไทยกูพูดอย่างนี้กูจะพูดชัดได้ยังไงวะกูกับคนไทยบ้านเจ้าของเนาะ
เอา เออได้เลย
เอาญ้อสู้เขาแหมญ้อ
บ่สู้แล้วครับทางนี้ครับ
บ่สู้
บ่สู้เลยครับ
พู้น
ยอกระมวน
เว้า เว้าไปอีกแบบหนึ่งเดะ ญ้อบัดนี้
ยอม่วน
ไปสำเนียงแบบหนึ่งเดะบัดนี้
เว้าบ่เก่งปานเลยครับผม
เว่าบ่เก่งแต่สำเนียงม่วนอ่อน
ตอนช่วยเนาะ
อืม
ขั้นด่าก็บ่สู้เนาะ
อืม
แม่นบ่สูงคือจังสำเนียงอุบล
ลองเบิ่งจักบาทเบิ่งน้อง
โอ้ยเว้ยพังนี่เนาะ
เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีความในใจ
โอ้ย
บ่
อย่าเปิดอย่าเปิดมันล่อแผงนี่มันโดดเรา
มื้อนั้นหนูให้มันด่าหนูคำหนึ่ง
อันนี้เปิดไฟแล้ว
หนูให้มันด่าหนูคำหนึ่งมันด่าปุ๊บเหี้ยเจ้าอย่าขวาง
อืม
อิหยังด่าแล้วบ่นี่เออเจ้าอย่าขวางเป็นหยังอีกเป็นขวางบัดนี้ดิ
เออ
ซ้ำนั่นล่ะมันด่าหนูน่ะ
ก็จังว่าอย่าควงหลายอย่าควงหลาย
เออ
ช่วงไล่
มาเจอแน่อย่าควงหลาย
เออเขาเจออยู่บ่
กับบัดนี้ก็เลย ก็เลยถามไปถามมามันก็ขวางก็คือแบบเออ มันขวางมันกีดบ้านเฮาจังซี่นะมันขวางทางอีหลีจังซี่นะ
ถูกต้อง
ควงแบบว่าแถวคุณแบบว่ามึงจะซั่วหลายเด้
บ่
อื
แม่น
มโอ้
อ้าว
บ่ ทางทางขยอทางขยออ่ะ
ความในใจเริ่มออกแล้ว
เออ
บ่
ความในใจเริ่มออกแล้ว
อันนี้อีหลีทางขยอก็จะว่ามึงจะควงหลายเว้ย
อ้าว
อือฮึ
ห้ามภาคมึงเอ้ย
อือ อืม
อืม
เออแม่นแม่น
มันก็คืออย่างนั้นประมาณ
มึงจะซัวหลายนะ
อย่าสั่ว
อืม
นี่นี่
อ๋อ
คือกันกับแหล่ง
แม่น
อืม
คือกันกับแหล่งจังแหล่งชาวบ้านเฮานี่คำว่าแหล่งบ้านผมนี่มันบ่แม่นว่าหมู่
เออ เออๆ เออ
อืม
สหายเด้
อือ
แหล่งนี่แปลว่าลูกน้อง
เนี่ย อืมขี่
ๆแม่น
ลูกแหล่ง
ขา
ถูก ๆ ๆ อือ ๆเออ
ที่เด้แต่ว่ามื้อนี้จังผมมาพ้อหมู่อยู่อั่นตอนมาเรียนอยู่สารคามนี่แหละ
เออ อืม
พ้อหมู่อยู่พนมไพรเนาะ
อืม
หมู่พนมไพรมื้อแรกเอิ้นผมแหล่งแหล่งมาแล้วแซ่แหล่ง
ไม่หมอเขายังบ่
เออ
ว่าซั่น
ไม่หมอยังบ่
เออ
โอ้ศูนย์มือ
อะไรปลา ปลาบ่
ว่าเป็นแรงเออ
จิตใจกูเท มึงเอิ้นกูแหล่งแหล่งนี่กูเป็นลูกขี่ลูกขามึง
เดี๋ยวมาพี่เลย
เออ
ตอนไหน
เอ
มึงเอิ้นกูแหล่งแหล่งเนี่ย
อๆ ๆ
อืม
เออ ขี้ข้ามึงบ่น่ะ
แต่
อืม
เออ
ว่าแหล่งอยู่บ้านเขาน่ะมันนี่ว่าหมู่พวกกัน
โอ
อืม
แหล่งห้ มู่แหล่งหมู่แหล่งพวก
อืม
เพื่อนฝูงหมู่สนิทนะเลื่อนแหล่ง
อืม อืม
เดี๋ยว
นะครับ
อืม
อืม
เพิ่นนั่นเขาเพิ่นนั่นวางสั่นแต่ผมบ่ฮู้เนาะ
อืม
ผมก็มาจากบ้านจากสุรินทร์จาก
หัวพอดี
อืม
บุรีรัมย์เนาะห้วยเอิ้นแหล่งกูเป็นลูกน้องเมื่อตอนไหนเนาะกู
นั่งนั่งนั่ง
เออ
ก็มาพ้อมึงอยู่นี่นี่เนี่ยว่ะพี่น้องกูก็บ่แม่นมานี่
เขาหลอกเอิ้นลูกน้อง
ตูนขึ้นมาคักเลยเว้ย
อืม
เกมไม่ได้ใส่กันเรียกถามก่อนด้วยเหตุผลหยังก็ว่าเอิ้นว่าแหล่งเอ้า
อืม อืม
แหล่งกับหมู่พวกทั่วบ้านข่อยเอิ้นว่าแหล่งนี่หมู่พวกเด้ว่า
อืม
แม่นค่ะ
ซั่น
แรงแรงสีบ้าน
อืม
เห็นบ่น่ะเห็นบ่
บ้านขอยก็ว่าเอิ้นลูกน้องเด้
อืม อืม
ถูกต้อง
ยังผม
เขาตัวเขาตัวเอิ้นจานบ่
บ่รู้คือกันแหละแต่ว่าผมก็ประกาศ
เออ
น้อยกว่าจั่งซี้นะ
ซื้อคือกันในมื้อนั้น เขาก็ว่าปาดโทมเอิ้นกูแหล่งแหล่งกูแม่นลูกน้องนี่บ่แม่น
แรงนี่ แรงนี่ต้อง น้องน้อยกว่า
เออ
กูบ่ได้หมายว่าเป็นลูกน้องแหล่งบ้านกูนี่คือหมู่คือพวก
เฮ้ยเขาหลอก เอิ้น
ก็แล้วแต่เลยแต่ว่าผมประกาศว่าเฮ้ยมึงเข้าใจจังซั่นถูกต้องบ่แม่นบ่แต่มึงอย่าบอกจังซี่กับคนบ้านกูเด้อมันถูกตีนเด้อว่าซั่นเขาว่ามึงว่าเขาเป็นลูกน้องเด้อว่าซั่นอ๋อโอเค ต่อไปนี่กูสิบ่บอกคำนี้กับมึงอีกก็ได้วันนี้ โอเคเพื่อน <laughs> รีบเรียนใหม่
หมู่หนูนี่ที่ใช้แรงอืมจังซี่เลยเด้อค่ะ
แม่น
แรงอีหยังยังบ่
เพราะว่ารูทมันมาจาก
กินข้าวใช้แรงจังซี่นะ
คล้ายกันละก็เอิ้นลูกน้องแต่ว่าเอิ้นหมู่เป็นเพื่อความเฮฮานะ
อืม ครับเดี๋ยวบ่ฮู้หรอกว่ามันอีหลีแต่ว่ามันบอกว่าอีหลี
เหมือนจ่านะนะ
อืม
จ่า
จ้าจ้าไปใส่จ้า
จ้านี่ยังหมู่เด้แต่ละว่าแหล่งเด้อทางบ้านก็เอิ้นลูกน้อง
อืม
อืม
ลูกน้องนี่เรื่องบ้านๆผมก็ได้
ขายยังเรียกลูกน้องว่า
ยังว่าเก็บเลขากันยังว่าขโมยนี่แหละเราบอกไม่ไม่เนาะเออแรงแรงแรงกินข้าวใส่แรงว้ายข้านี่
ลองคำสิงเลย
นี่กับพ่อโตคือกันเนาะ
นี่ลองคำกับสิงนั่นแหละเขาเอิ้นกันสิงเลย
ฮะ
ในลองคำเขาเอิ้นกันสิงนี่
สิงก็ยังอันนี้เด้
สิง
มาใส่สิง
โอ้ครับ
อันนี้มันเป็นข้ามแบบวันนี้กัน
อ๋อสิงนี่คล้ายหมู่บ่
อืม
สิงก็ยังหมู่เด้
หมู่พวกนี่แหละ
อ๋อ หมู่บ่อ๋ออ๋อ
สิงสหายพวกนี้
ถ้าสังเลยครับ
มันก็มาจากสหายนั่นแหละคำว่าสิง
สั่ง สั่ง
บ่
อ่านผมขอถามในสังเลยเอินสังเลยวะ
สั่ง
สั่ง
จังบักสังเลยนะ
บักจังคักบักสั่ง
อืม
เอ้ยคือคือคือหยิดกันแต่
หลุดไง
ป ประธานห้างบ่
ผมแม่นครับ มีเป็นกระเจ้าเป็น
ไอคิวเฮ็ดดี
เป็นโชเฟอร์ครับรถเนี่ยนะครับ
อ๋อ ติ
กระเจ้าแบบอ่าเฮ็ดดีจังเฮ็ดดีจังบักสั่ง
อืม
สั่งคายเหล็ก
ว่าไงไม่อยาก
ฮานามิฮานามิอยู่ไหน
ไม่อยาก
ฮานามิคือหยัง
มือนั้น
ยังว่าครับบ่คือกันจัก
แล้วมือนั้นเราขับรถ
ห้านาทีน้องเขา
กันครับ
คือหยัง
เนี่ย
เราเป็นรถบรรทุก
ฮานามิ
เนี่ย
สองพ่วงไหมค่ะขนทุกอย่างขนหินขนทรายมือนั้นเราขนปุ๋ยขี้ไก่
อืม อืม
ปุ๋ยสด
อืม
ไปขวมอยู่หน้ารีสอร์ทบัดนี้
อืม
อ่า
เขาเลยสอนความคือนุ่งความคือหุ่น
อืม
ต้องสู้ต้องได้กระตำกันซ้อยอย่างนั้นนะมีกันตำกันอย่างดีทั้งนอกกระตำจนความคือกันแล้วอะ
โอ้ซอยห้านามี
ขี่ไก่ซ่า
แล้วบอกไปตามหัวก็อย่างนั้น
มาฮานามิ
จังมาสั่งเฮ็ดดีเนี่ยนะถ้าในกระซอยกันเอาซอยฮานามิล่ะที่
ซอยห้านามี
ต้องต้องไปฟังต้นฉบับพี่เหลียบเป็นตายังหัวขนาดนะครับ
ใครหูเราเราไปยังที่จะเอาเอาเอาบอกว่าฮานามิซอยฮานามิฮานามิมัน กินมันคือ
เอาหัวกันอยู่
แม่
นั่นเห็นบ่ตามแล้วพี่แล้วตัวพี่เบิ้งพี่น้องน้องเขาน่ะ
ใช่ครับเนี่ย
เราก็เลยเสียคำมาซอยฮานามิ
มันไปส้นอยู่แต่อยู่รีสอร์ท
ปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
รีสอร์ท
เลยว่าเลยว่าฮานามิกิน
โอ้ยติดเลทติดเลท
สิเว้าเลย
ยังจริงนะ
ติดแล้วติด
ก็ลง
ติด
ติดเลนแล้ว
มาแบบนี้
ติดเลทติดเลทติด
ติดเรตแล้วสิสิปิดคลิปก่อนบัดนี้
ตัด
ติดติดเรตติดเรตปิดคลิปก่อน
สวยฮานามิครับแต่แรงแก
โอ๊ย